ค่ะ สวัสดีค่ะ รักบอนไซราชบุรี มาเจอกันอีกแล้วนะคะ หลังจากหายไปหลายวันไม่ได้ลงให้ชมเลย วันนี้เรามาดูไม้แตกใบอ่อนกันดีกว่า ตอนนี้วันนี้เราจะทำชุดนี้ค่ะ เตรียม เตรียมเอามาเข้ามากำลังตัดใบนี่เป็นพวกไทรนะคะ ต้นใหญ่ที่เห็นพุ่มกว้างๆนี้ใบแก้ว อันนี้เป็น เมกุจิอ่ะว่าไงครับ
ครับสวัสดีครับ
นี่เป็นต้นนั้นเป็นไอใบมะดัน ครับ อันนี้เป็นก็เมกุจิเหมือนกัน
สวัสดี
หวัดดีหวัดดีหน่อย ลูก อันนี้ลูกสาวค่ะ เห็นไหมอันนี้มือตัดใบไม้ ขอเอาหน้าออกหน่อยลูก เขาจะได้เห็นว่าคนตัดใบไม้เราสวย สวยค่ะ อ๋อให้เขาดูหน่อยเร็วเดี๋ยวคนจะได้มาดูไม้ที่เรา <laughs> นี่ เรามาดู วันนี้คนตัดไม้เราบอกป่วย <laughs> ป่วยค่ะ อันนี้ ชบาแตกใบอย่างสวยเลยค่ะ ประมาณ ยี่สิบวันไม่ถึงดีค่ะ ก็ ชบาไม่ได้เข้าลวดนะคะ นี่ก็ใบเริ่มมาแล้วค่ะใบ โกแตกใบอ่อนละ เริ่มแตกใบอ่อนกันละ นี่ก็เริ่มแตกใบแล้วค่ะ ยังไม่แตกเลยค่ะแต่ปีและตาเริ่มปีแต่ยังไม่แตก มะเกลือแตกแล้ว มะเกลือแตกใบแล้ว ก็ชบาก็เริ่มแตกชบาจะแตกใบเร็วหน่อยค่ะ อันนี้มะขาม มะขาม กำลังปีกค่ะ กำลังปีใบ กำลังปีใบเต็มเลย ตอนนี้กำลังปีใบ <laughs>
หาคนลงมาช่วยไม่มีนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยว
รอให้มันไปกรอกกระสอบกันก่อน
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้พีดีทีเดี๋ยวตอน เขาไปโอนเงินเดี๋ยวให้เขาไปซื้อ
เท่าไหร่
ตอนบ่ายๆ
เจ้าของไม้ค่ะ มาดูต้นนี้กันดีกว่า ต้นนี้ก็ต้นนี้เขาอยากแตกใบมากเลย ใบแตกเต็มเลยต้นนี้ ใบก็ เป็นก้อนเลย ใบแตกเป็นก้อนเลย กระสังของเราก็แตกใบแล้วนะคะ ค่ะวันนี้เราก็ ให้ชมว่าไม้ที่เราทำกำลังเริ่มแตกใบอ่อนแล้ว เราก็ให้ ชมแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ จะขอตัวไปทำงานก่อน ถ้า เขาแตกเต็มๆทุกต้นเราก็จะมาลงให้ชมกันใหม่นะคะสำหรับคลิปนี้ ให้ชมไม้แตกใบอ่อนกันเพียงเท่านี้นะคะ ไว้ ชมคลิปหน้าจะหา ไม้สวยๆมาให้ชมกันอีกสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเราด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ